และแม้ว่ามาตรการเข้าประเทศตอนนี้จะมีแนวโน้มที่ผ่อนคลายมากขึ้น แต่ก็ยังพบกลุ่มแรงงานข้ามชาติที่ลักลอบเข้าประเทศกันอย่างต่อเนื่องนะครับ อย่างล่าสุดเจ้าหน้าที่ในจังหวัดตาก จับกุมแรงงานได้มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าคนที่หลบซ่อนตัวอยู่ในรถกระบะรวมไปถึงลักลอบเข้าประเทศครับ มีหลายเหตุการณ์นะครับที่พอนับรวมๆกันแล้วเนี่ยได้นับร้อยคนเลยนะครับ อย่างนี้เป็นเหตุการณ์แรกครับ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพคือแรงงานข้ามชาติชาวเมียนมาทยอยปีนลงมาจากรถกระบะสองคันที่ถูกดัดแปลงให้มีโพรงด้านใน ส่วนด้านนอกปกปิดด้วยกระหล่ำปลีแล้วก็คลุมด้วยผ้าใบสีดำซ้อนอีกชั้นหนึ่ง หลังจากที่รถทั้งสองคันนี้ขับตามกันมาบนเส้นทางสายพบพระแม่สอด แต่พอถึงหลักกิโลเมตรที่ สามสิบ เจ้าหน้าที่ได้นำกำลังปิดเส้นทาง พร้อมขอให้รถยนต์ทั้งสองคันหยุดเพื่อตรวจค้นอย่างละเอียด จึงพบแรงงานข้ามชาติดังกล่าวซุกซ่อนอยู่ ทีนี้พอไปตรวจสอบพบว่าจุดนี้มีแรงงานทั้งหมด สิบสี่ คน เป็นชาย หก คนและหญิง แปด คน ส่วนคนขับรถทั้งสองคนเป็นพ่อลูกกันนะครับ จากการสอบสวนรับสารภาพว่าได้รับค่าจ้างขนแรงงานข้ามชาติ เพื่อที่จะนำไปส่งที่ตลาดสี่มุมเมืองกรุงเทพมหานคร และได้ค่าหัวคนละ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ขณะที่ตำรวจเองบอกมาเปิดเผยเลยครับว่าการจับกุมครั้งนี้เป็นการขยายผลหลังจับกุมผู้ลักลอบขนแรงงานได้เมื่อ สาม เดือนก่อน พบว่ามีการทำเป็นขบวนการ จึงได้วางแผนสืบสวนเพื่อจับกุมขบวนการนี้ นอกจากจุดนี้แล้วช่วงกลางวันก็มีปฏิบัติการเช่นเดียวกันนะครับ สามารถจับแรงงานข้ามชาติได้อีก หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คน หลังเจ้าหน้าที่ทหารกองร้อยทหารราบที่ หนึ่งสี่หนึ่งสาม พร้อมกับฝ่ายปกครอง จัดกำลังลาดตระเวนตามแนวชายแดนไทยเมียนมา เส้นทางบ้านห้วยน้ำนักพบพระ พบแรงงาน สอง กลุ่มครับ กลุ่มแรกเนี่ยไปเจอ หนึ่งร้อยเก้า คน นั่งรวมกันอยู่แบบนี้ เป็นชาย หกสิบ คน หญิงอีก สี่สิบเอ็ด คน เด็กชาย หก คน และเด็กหญิง สอง คน ห่างไปราวๆ สี่ร้อย เมตรเท่านั้น เจ้าหน้าที่อีกชุดก็ไปพบแรงงานอีก สี่สิบสอง คน พร้อมกับคุมตัวผู้ต้องสงสัยซึ่งเป็นคนไทย และคาดว่าน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องได้อีก สอง คน จากนั้นนำตัวทั้งแรงงานทั้งคนไทยซึ่งเป็นผู้นำพาไปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า พบว่าหนึ่งในคนไทยที่ถูกจับกุมมีผลเป็นบวกนะครับ พูดถึงการเดินทางเข้าประเทศผ่านพรมแดนทางบก
ค่ะ
มาตรการมันอาจจะแตกต่างกับการเดินทางด้วยเครื่องบินเข้ามาที่ประเทศไทยอย่างที่เรารายงานไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เพราะว่าตั้งแต่ หนึ่ง พฤษภาคมนี้เป็นต้นไป มาตรการสำหรับคนที่จะเดินทางข้ามทางบก ถ้าอยู่ในเมืองไทยมากกว่า สาม วัน จะต้องใช้หลักเกณฑ์เดียวกับการเดินทางทางอากาศเลยครับ คือเดินทางมาถึงปุ๊บ ก็จะต้องมีการ เดินทางแล้วก็ซื้อประกันการเดินทางรวมไปถึงจะต้องมีการ ในส่วนของขออภัยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขออนุญาตเรียบเรียงสักครู่ถ้าเดินทางทางอากาศปัจจุบันนี้ไม่ต้องมีการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ แล้วนะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นการเดินทางทางบกจะมีด่านถาวร ยี่สิบสอง แห่งทั่วประเทศนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่เองจะมีการตรวจ เอ ที เค อยู่ถ้าหากเดินทางมาถึงที่ด่านแล้วตรวจ เอ ที เค ผลเป็นลบสามารถเข้าเมืองได้ทันทีนะครับตอนนี้มาตรการของไทยปรับค่อนข้างเยอะนะฮะเรียบเรียงอาจจะค่อนข้างลำบากอยู่พอสมควรแต่ค่อยๆทำความเข้าใจกันไปทีละนิดนะครับ
ค่ะ อืม แล้วก็มีการเปลี่ยนไปเรื่อยๆด้วยนะคะตามคำเรียกร้องของผู้ประกอบการด้วย
ครับ